ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ 5 นักเตะตัวเล็ก หัวใจใหญ่ เรื่องราวต่อไปนี้นะครับ ขอขอบคุณใหม่ Suzuki Swift GL MAX EDITION เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยที่ผ่านมา สิ่งสำคัญพื้นฐานของการเป็นนักฟุตบอลตามแบบพิมพ์นิยม ของคนที่เป็นโค้ชทั่วไป ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องของสรีระร่างกายที่ใหญ่โต บึกบึน หรือไม่ก็สูงยาวเอาไว้ก่อน แต่หากจะมองในความเป็นจริงก็จะพบว่าวงการฟุตบอลนั้น อุดมไปด้วยนักเตะหลายราย ที่มีฝีเท้าเข้าขั้น world class อันเป็นที่ยอมรับ ทั้งๆที่สรีระร่างกายนั้นไม่ได้สูงใหญ่โตอะไรมากมาย และคลิปนี้ครับตัวเทพฟุตบอลจึงได้รวบรวมเอา 5 นักเตะที่พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่า แม้จะตัวเล็ก แต่ถ้ามีหัวใจที่ใหญ่พอ คุณก็สามารถจะเอาดีด้านการเล่นฟุตบอลได้เหมือนกัน เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ดาวิดซิลบา จอมทัพชาวสเปนิชนามว่าดาวิดซิลบา ซึ่งเพิ่งจะอำลาแมนซิตี้ไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่อยู่รับใช้เรือใบสีฟ้ามาร่วม 10 ปี นี่คือนักฟุตบอลที่อุดมไปด้วยทักษะความสามารถ และคลาสบอลระดับสูง ซึ่งเป๊ป กูเดโอลาให้การยอมรับว่าเขาเป็นเหมือนมันสมองของทีม ตลอดช่วงเวลาที่ทั้งสองคนได้ร่วมงานกันมา โดยซิลบานั้นนะครับมีสัดส่วนสูงเพียง5ฟุต7นิ้ว หรือเพียงแค่ 170 เซนติเมตรเท่านั้น โดยแม้อาจจะไม่ได้ถือว่าเตี้ยอะไรมาก แต่หากเอามาตรฐานส่วนสูงของคนต่างชาติมาวัด มันก็ถือว่าเขาตัวเล็กอยู่ดี แต่แม้จะตัวเล็กทว่าดาวิดซิลบานั้นนะครับ กลับมีจุดเด่นในส่วนที่คนตัวสูงบางคนไม่มี นั่นคือความฉลาดในการออกบอลและวิสัยทัศน์ในการอ่านสถานการณ์ของเกม รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ในการเซตเกมรุกให้กับทีม โดย 10 ปีที่ผ่านมาภายใต้เครื่องแบบสีฟ้าของเมืองแมนเชสเตอร์ ดาวิดซิลบานั้นนะครับถือเป็นหัวหมู่รุ่นบุกเบิกของทีม นับตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามา ความสามารถของเขากลายเป็นเหมือนตำราให้กับรุ่นน้องได้เรียนรู้ แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดในการเล่นฟุตบอลเลย การันตีด้วยผลงานแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 2 สมัย และลีกคัพอีก 5 สมัย อีกทั้งยังเคยก้าวไปเป็นแชมป์โลกกับทีมชาติสเปนเมื่อปี 2010 มาแล้ว ปัจจุบันในวัย 34 ปี เขากำลังมีความสุขกับช่วงสุดท้ายในอาชีพค้าแข้งกับสโมสรเรอัลโซซิดาดในสเปน อันเป็นแผ่นดินบ้านเกิดของเขานั่นเอง อันดับที่ 4 ซานติกาซอล่า มิดฟิลด์เชิงสูงชาวสเปนคนนี้นะครับเคยวาดลวดลายลีลาในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรอาร์เซนอลสำหรับกาซอล่านั้นนะครับถือว่ายอดเยี่ยมในเชิงบอลสูงมากคนหนึ่งของวงการด้วยความที่เป็นผู้เล่นซึ่งเล่นบอลได้ดีทั้งสองเท้า บวกกับความเร็วและความคล่องตัว ตามแบบฉบับของนักเตะตัวเล็กทำให้เขาเองนะครับสามารถเอาตัวรอดได้ดีในลีกอังกฤษ ตอนที่ย้ายมาอยู่กับไอ้ปืนใหญ่ แม้ความสำเร็จในอาชีพอาจจะน้อย หากนำเอาไปเทียบกับดาบิดซิลบาคนบ้านเดียวกัน แถมในแวดวงกว้างแล้วนะครับเขาก็แทบจะได้รับการพูดถึง หรือยกย่องน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แต่แฟนบอลอาร์เซนอลเองต่างก็รับรู้ดีว่าซันติกาโซล่านั้นเก่งขนาดไหน และไม่แปลกเลยครับ ที่เหล่าเดอะกันเนอร์จะยังคงรักในตัวของกาโซล่าไม่เสื่อมคลาย ส่วนสูงของกาโซล่านั้นนะครับเขาสูงเพียงแค่ 167 เซนติเมตรเท่านั้น แต่สไตล์การเล่นประเภทวิ่งสู้ฟัด ทำงานหนัก รับบทบาทได้ทั้งตัวขึ้นเกมริมเส้น ที่มีการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และสามารถเป็นกองกลางตัวรุกที่ผ่านบอลได้อย่างเฉียบคม ส่งให้เขาถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นักเตะตัวเล็กที่หัวใจใหญ่คนหนึ่งของวงการ อันดับที่ 3 ฟิลิป ลาม จาก 2 นักเตะจากสเปนข้ามมาดูที่ฝั่งเยอรมันครับ และหนึ่งในชื่อเดียวที่น่าจะทำให้แฟนบอลนึกถึงเป็นชื่อแรกๆในลิสต์ของนักเตะตัวเล็ก ย่อมหนีไม่พ้นฟิลิป ลาม นักเตะจอมอัจฉริยะ อดีตกัปตันของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนักเตะผู้มีถิ่นเกิดในมิวนิกคนนี้นะครับแม้ว่าจะอำลาวงการฟุตบอลไปตั้งแต่เมื่อปี 2017 แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ชื่อของเขาก็ยังคงได้รับการพูดถึงอยู่เสมอ ว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของโลก แต่ฟิลิปลามเองนั้นนะครับแทบจะมีปมในวัยเด็กเหมือนเช่นกับนักเตะตัวเล็กๆทั่วไป ที่เขาเคยโดนปรามาสว่าไม่น่าจะเอาดีในด้านการเล่นฟุตบอลได้ เพราะสัดส่วนและสรีระนั้นเล็กเกินไป ส่วนสูงของฟิลิปลามนั้นนะครับสุดอยู่ที่ 170 เซนติเมตรเท่านั้น แต่อุปสรรคเรื่องร่างกายไม่เคยเป็นปมที่เขาเก็บมาใส่ใจ ด้วยสไตล์การเล่นที่ทำงานหนัก และมีหัวจิตหัวใจที่ห้าวหาญยามลงสนาม บวกกับภาวะความเป็นผู้นำส่งให้เขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมไบเยิร์นมิวนิกในด้านความสำเร็จ ฟิลิปลามนั้นนะครับถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับมาแทบทั้งหมด ทั้งแชมป์ฟุตบอลโลก แชมป์บุนเดสลีกา แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์สโมสรโลก และอีกมากมาย โดยทุกอย่างที่ยอดเยี่ยมเหล่านั้นทำให้ชื่อของฟิลิปลามได้ถูกบรรจุเข้าสู่หอเกียรติยศของไบเยิร์นมิวนิกรวมไปถึงการเป็นพลเมืองเกียรติยศของเมืองมิวนิกในปี 2009 อีกด้วยครับ อันดับที่ 2 เจียนฟังโกโซล่านี่คืออดีตนักฟุตบอลชาวอิตาเลียนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพ่อมดน้อย อันเนื่องมาจากท่วงท่าลีลาร่ายมนต์ไปกับลูกฟุตบอลที่พริ้วไหวและสวยงามในสนามหญ้า นั่นก็คือเจียนฟองโกโซล่านั่นเอง นี่คือนักเตะระดับตำนานของเชลซีและเวทีพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ดาวยิงร่างเล็กชาวอิตาลีเคยคว้าแชมป์เซเรียอาอย่างยิ่งใหญ่กับนาโปลีมาแล้ว ด้วยผลงานลงเล่น 105 เกม เขากดไปถึง 32 ประตู และคว้าถ้วยยูฟ่าคัพร่วมกับทีมปาม่ากับผลงานรวม 102 เกม และจัดไปถึง 49 ประตู ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าข้ามมาหากินที่เกาะอังกฤษกับเชลซีในปี 1996 เคียงข้างเพื่อนร่วมชาติกับจาลูก้าวิเอลลี่จนกลายมาเป็นสีสันของลีกผู้ดีในณเวลานั้น ซึ่งตลอดระยะเวลา 7 ปี เขาช่วยให้ทีมสิงโตน้ำเงินครามคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพแชมป์เอฟเอคัพ2สมัย แชมป์ลีกคัพอีก1สมัย พร้อมกับผลงาน 229 นัด ยิงไปถึง 59 ประตู ก่อนที่เขาจะย้ายกลับไปบ้านเกิดอยู่กับกายาลีในช่วงปลายอาชีพค้าแข้ง และฝากผลงานไว้กับทีมสุดท้ายที่ 74 นัด และยิงไปถึง 22 ประตู ส่วนผลงาน masterpiece ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นนะครับเกิดขึ้นโดยที่เจียนฟรานโกโซล่านั้นมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายเพียงแค่ 168 เซนติเมตรเท่านั้น มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือเดียโก้มาราโดน่าที่สุดของที่สุดในความทรงจำสำหรับแฟนบอลในยุคปัจจุบันเมื่อนึกถึงนักเตะร่างเล็กแต่หัวใจใหญ่อาจจะเป็นชื่อของลิโอเนลเมสซี่ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาก็จัดอยู่ในข่ายเดียวกัน แต่ในคลิปนี้ครับทางตัวเทพฟุตบอลขอละชื่อของเมสซี่เอาไว้เพราะที่ผ่านมาได้มีการทำคลิปอะไรต่างๆของเขาไปเยอะแล้ว และฉะนั้นครับหากตัดชื่อเมสซี่ออกไป ชื่อคนที่ยืนหนึ่งในลิสต์ของนักเตะตัวเล็กหัวใจใหญ่ย่อมหนีไม่พ้นเจ้าของฉายาเสือเตี้ยนั่นก็คือเดียโก้มาราโดน่าเชื่อว่าแฟนๆลูกหนังไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ด้วยลีลาความพริ้วและฝีเท้าระดับสูงในสนามเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นสองรองจากเปเล่เลยแม้แต่น้อย เขาคือกัปตันทีมอาร์เจนตินาในชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1986 โดยเขาเริ่มต้นค้าแข่งในยุโรปกับสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งแม้จะโชว์ฟอร์มเก่งได้ไม่มากนัก บวกกับมีปัญหาเรื่องส่วนตัว แต่การได้ย้ายไปอยู่ในถิ่นสตาดิโอซานเปาโลของนาโปลีส่งให้เขากลายเป็นขวัญใจตลอดกาลของแฟนบอลที่นั่น จากการที่เขาพาทีมระดับกลางๆฝ่าดงเสือสิงห์กระทิงแรดอย่างเอซีมิลาน ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และโรม่าจนพังงาดขึ้นมาครองแชมป์สกูเตโตเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อฤดูกาล 1986-1987 ก่อนจะทำได้อีกครั้งในฤดูกาล 1989-1990 พร้อมกับสร้างวีรกรรมกระฉ่อนโลก นั่นก็คือประตูหัตถ์พระเจ้าใส่ทีมชาติอังกฤษ กับวีรกรรมอีกมากมาย ที่มีทั้งในด้านขาวและด้านดำตลอดชีวิต จึงไม่แปลกครับ ที่ดาวเตะผู้มีส่วนสูงเพียงแค่ 165 เซนติเมตรคนนี้ จะได้รับฉายาว่าเป็นทั้งเทวาและซาตานในร่างเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างแค่ 5 รายชื่อเท่านั้น ที่จัดอยู่ในหมวดหมู่นักฟุตบอลตัวเล็ก แต่มีฝีเท้าใหญ่คับโลก เพราะยังมีนักฟุตบอลอีกมากมายเต็มไปหมด ที่ไม่เอารูปร่างกระทัดรัดของตนเอง มาเป็นอุปสรรคในการเล่นฟุตบอล แน่นอนว่าแม้ฟุตบอลจะเป็นกีฬาที่เลี่ยงการปะทะไม่พ้น และการมีรูปร่างสูงใหญ่ คือข้อได้เปรียบที่ทุกคนรับรู้กันดี แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่สมการตายตัว ว่าคนที่ตัวใหญ่จะประสบความสำเร็จเสมอไป และคนตัวเล็กเองก็ใช่ว่าจะเอาดีทางด้านฟุตบอลไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของกีฬาฟุตบอล คือการที่เรารู้จักข้อดีและข้อด้อยของตนเอง และหมั่นฝึกฝนข้อดี และประคับประคองจุดด้อย ให้มันสามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ก็คือเรื่องของหัวใจ เพราะต่อให้คุณตัวเล็กขนาดไหน แต่ถ้าคุณมีหัวใจใหญ่พอที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่มีอุปสรรคใดจะใหญ่ไปกว่าหัวใจคุณได้นั่นเอง ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปอีกครั้ง ใหม่ Suzuki Swift GL MAX EDITION เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง และอย่าลืมครับ หากคุณรู้สึกว่าฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเมื่อไหร่ เราคือเพื่อนกันครับ วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ สวัสดีครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหน ขอบคุณที่กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลครับ